ไม่มีพันคอครับ DC60 ปี54ครับ ทำเกลียวดันจาก อูเองนะครับทำเองนะฮะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะครับ เดินนิ่มฮะ เบาๆดันข้าวล้มได้สบาย ไม่มีพันคอติดคอครับ คู่กับ95ฮะ95 GM คันนั้นนะครับรถจดทะเบียนปี รถปี54ครับผม ปากคอเลดนะฮะปากคอเลด เครื่องเกียร์ปั๊มดีมากครับ แรงทันใจครับ วันนี้เราดันอยู่4คันครับอีก2คัน แยกไปอีกแปลงหนึ่งครับ เร่งโค้งสุดท้าย